สวัสดีจ้า วันนี้ได้ลูกตาลมา1ถุง 100 บาท เราจะมาบอกเทคนิคในการ ปอกลูกตาลกันนะคะ ไม่ให้เสียเนื้อเสียน้ำ อันนี้เราก็จำมาจากคนอื่น เอามาบอกเพื่อนๆอีกที เทคนิคการปอก ซึ่งบางคนก็รู้ บางคนก็ยังไม่รู้ เลยเอามา ทำให้ดู อันนี้ก็เสร็จแล้ว ซึ่งมันก็จะมีเนื้อเสียไปบ้าง เปลือกติดไปบ้าง ดูไม่สวยงาม แล้วก็อันนี้ส่วนที่เหลือ เต็มถุง อันนี้เราจะไป ทำการแช่ตู้เย็นนะคะ ในช่องฟิตข้ามคืน หรือให้มันเป็นเกล็ดน้ำแข็ง
กินเลยได้ไหม
ได้ ลองดู
หวานหรือเปล่าไม่รู้ อืม
ได้ไหม
หวานอ่อนๆเต็มคำเลย
โอเค อันนี้ปอกเป็นตัวอย่าง เปลือกติดอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่
อืม
ใช้มือเลย ไม่เป็นไร
อืม
กินคนเดียว
อืม หวานอ่อนๆ
และนี่คือเทคนิคของการปอกลูกตาลนะคะ คือเวลาซื้อมาแล้วให้เอาใส่ ช่องฟิตในตู้เย็นนะคะ รอจนเป็นน้ำแข็งหรือว่าทิ้งค้างคืนไว้1คืนเช้ามาเราก็ออกมาแช่น้ำแบบนี้นะคะ เราก็จะแช่ น้ำ ให้มันละลายออกจากกันนะคะ จนลูกมันรู้สึก นิ่มๆ แล้วเราถึงจะทำการปอกเปลือกได้ เนื้อมันก็จะไม่ติด แบบนี้นะคะ เนี่ยเพื่อนๆลองทำดูได้เนี่ย มันจะร่อนเลย ไม่ติดเนื้อเลย แล้วน้ำที่อยู่ในลูกตาลเนี่ย มันก็จะแข็งเป็นน้ำแข็งอยู่ มันก็จะไม่ไหลออกมา เนี่ยสวย ปอก ง่ายด้วย เนื้อก็ไม่เละ ไม่เสียเนื้อด้วย ส่วนใหญ่คนที่เอาไปทำ ตาลลอยลูกตาลลอยแก้วเนี่ย แบบเนี้ยสวยงามมาก แกะง่ายด้วย ไม่ต้องเสียเวลามานั่งปอก
แต่ต้มยำข้าวกับมีต้มยำอย่างหนึ่ง
ใครที่ดูอยู่เอาไปทำได้นะคะ ลองดู อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ เราก็จะมีอะไรดีๆมา เราก็จะมาบอก ในคลิปนะคะ นี่สวยงาม มันง่ายจริงๆ เย็นมือไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> มันเป็นน้ำแข็งเนาะ มันก็เย็นมือ คนที่บ้านก็ชอบกินซะด้วย ดึงออกง่ายมาก อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย กินได้กินดี โอเค ตั้งโต๊ะได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมติดตาม